หากเราต้องการพูดประโยคเปรียบเทียบเป็นภาษาจีน เช่น พี่สูงกว่าฉัน ภาษาจีนยากกว่าภาษาไทยมาก เธอวาดรูปสวยกว่าฉัน เป็นต้น เราต้องพูดว่าอะไรคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ประโยคเปรียบเทียบกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช anel แกะจีน การเปรียบเทียบคำนามสองสิ่ง ยกตัวอย่างเช่น คำนาม A และคำนาม B เราจะใช้ ปีในการเปรียบเทียบค่ะ ปีในที่นี้แปลว่ากว่านะคะ โดยรูปแบบประโยคจะเป็น A ปี B ตามด้วยคำคุณศัพท์ ยกตัวอย่างเช่น เปรียบเทียบรถยนต์ ชี่เชอกับรถจักรยาน จื้อจิงเชอ ว่าอะไร เร็วกว่ากัน เราต้องพูดว่า
汽车比自行车快。汽车比自行车快。
แปลว่า รถยนต์เร็วกว่ารถจักรยานค่ะ ตัวอย่างที่สอง มีผู้ชายสองคนค่ะ คนหนึ่งชื่อปีเต๋อ อีกคนหนึ่งชื่อต้าเว่ย ใครสูงกว่ากัน เราต้องการพูดว่า ต้าเว่ยสูงกว่าปีเต๋อ
大卫比彼得高。大卫比彼得高。
ตัวอย่างที่สาม จากบ้านเราไปโรงพยาบาลหรืออีหยวนกับธนาคาร อินหาง ที่ไหนไกลกว่ากัน
医院比银行远。医院比银行远。
โรงพยาบาลไกลกว่าธนาคาร รูปแบบประโยคเปรียบเทียบในภาษาจีนจะต่างจากภาษาไทยตรงที่คำคุณศัพท์จะอยู่ข้างหลังนะคะหากเราเปรียบเทียบ A กับ B ไปแล้ว และต้องการบอกว่า C เนี่ยยิ่งกว่าอีกนะ คำว่ายิ่งกว่าภาษาจีนคือ เกิ้ง หรือว่าหายค่ะ เราสามารถเติมเกิ้งกับหายไว้ได้หน้าคำคุณศัพท์ค่ะ ลองดูตัวอย่างกันนะคะ จะได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น เมื่อสักครู่นี้เราพูดไปแล้วนะคะว่า รถยนต์เร็วกว่ารถจักรยาน
汽车比自行车快。
แต่ถ้าเครื่องบินหรือว่าเฟยจีเร็วยิ่งกว่ารถยนต์อีกล่ะ
飞机比汽车更快。飞机比汽车更快。
ตัวอย่างต่อไปค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราเปรียบเทียบระหว่างต้าเว่ยกับปีเต๋อไปแล้วนะคะว่า
大卫比彼得高。
แล้วถ้าไมเค่อสูงยิ่งกว่าต้าเว่ยอีกล่ะ
麦克比大卫更高。麦克比大卫更高。
ตัวอย่างต่อไปค่ะ เราเปรียบเทียบระหว่างอีย่วนกับอินหังไปแล้ว
医院比银行远。
แล้วถ้าร้านอาหารหรือฟันเตี้ยนล่ะ
饭店比医院还远。饭店比医院还远。
แปลว่าร้านอาหารไกลยิ่งกว่าโรงพยาบาลค่ะ กลับมาที่แพทเทิร์น A 比 B ตามด้วยคำคุณศัพท์นะคะ แล้วถ้าเราต้องการใส่ปริมาณเข้าไป ยกตัวอย่างเช่น A ใหญ่กว่า B เท่าไหร่ หรือว่า A ยาวกว่า B เท่าไหร่ เราสามารถเติมตัวเลขพร้อมลักษณะนามไว้ข้างหลังคำคุณศัพท์ได้เลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ตอนเช้า早上อุณหภูมิคือ二十六度ตอนค่ำ晚上อุณหภูมิ十六度เราต้องการเปรียบเทียบว่า早上ร้อนกว่าสิบองศาด้วยกัน สามารถพูดเป็นภาษาจีนได้ว่า
早上比晚上热十度。早上比晚上热十度。
แปลว่าตอนเช้าร้อนกว่าตอนค่ำสิบองศาค่ะ ตัวอย่างที่แปด กระเป๋าสีแดง红色的包ราคา三十块กระเป๋าสีน้ำเงิน蓝色的包ราคา二十五块เราต้องการเปรียบเทียบนะคะว่าใบไหนแพง กุ้ย มากกว่ากันเท่าไหร่ค่ะ สามารถพูดเป็นภาษาจีนได้ว่า
红色的包比蓝色的包贵五元。红色的包比蓝色的包贵五元。
แปลว่า กระเป๋าใบสีแดง แพงกว่ากระเป๋าใบสีน้ำเงิน ห้าหยวน ตัวอย่างต่อไปค่ะ ป้าป่าอูชืออูซุย กับเย่เย่ปาชือซุย ต้องการเปรียบเทียบนะคะว่าใครแก่กว่ากัน ข้อควรระวังในการเปรียบเทียบอายุนะคะ ถ้าเราต้องการพูดว่าใครแก่กว่ากัน เราจะไม่ใช้คำคุณศัพท์ว่าเหล่าค่ะ แต่จะใช้คำว่าต้าแทนนะคะ ดังนั้นประโยคนี้ถ้าต้องการพูดว่าคุณปู่อายุมากกว่าคุณพ่อ ยี่สิบห้า ปี ภาษาจีนคือ
爷爷比爸爸大二十五岁。爷爷比爸爸大二十五岁。
หากเราไม่อยากบอกปริมาณเป็นตัวเลข แต่จะบอกว่ามาก โดยไม่ต้องใส่ตัวเลขนะคะ จะพูดว่าอย่างไรดีเอ่ย ข้อควรระวังคือ เราจะไม่ใช้คำว่าเหิน เฟยฉาง หรืออะไรก็แล้วแต่ วางไว้หน้าคำคุณศัพท์ค่ะ แต่จะใช้คำว่า 的多หรือตัวเหรอวางไว้ข้างหลังคำคุณศัพท์ ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวกับปริมาณที่เราใช้เมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ตัวอย่างที่สิบ ผู้หญิงคนนี้อีเฉียนแต่ก่อนนะคะ เคยอ้วน ตอนนี้เชียนใจโชเหรอและต้องการเปรียบเทียบว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยผอมลงมาก ก็สามารถพูดเป็นภาษาจีนได้ว่า
她现在比以前瘦得多。她现在比以前瘦得多。
ปัจจุบันเธอผอมกว่าแต่ก่อนมากค่ะ ตัวอย่างต่อไปมาลองเปรียบเทียบความยากของการเรียนชั้นประถมกับมหาวิทยาลัยกันดูนะคะ ต้องการพูดว่ามหาวิทยาลัยยากกว่าชั้นประถมมาก
大学比小学难多了。大学比小学难多了。
ตัวอย่างต่อไปค่ะพี่ชายตัวสูงโย่งในขณะที่น้องสาวตัวเล็กนิดเดียว เปรียบเทียบคำคุณสมบัติโดยใช้คำว่าอายที่แปลว่าเตี้ยดูนะคะ ต้องการพูดว่าน้องสาวเตี้ยกว่าพี่ชายมาก
妹妹比哥哥矮得多。妹妹比哥哥矮得多。
แล้วถ้าเราไม่ต้องการพูดว่ามาก แต่ต้องการพูดว่านิดหน่อยแทนล่ะ สามารถแทนที่ตะตัวหรือว่าตัวเหรอ ด้วยคำว่าอีเตียหรือว่าอีเชียได้ค่ะ ตำแหน่งเดียวกันเลยนะคะ คือวางไว้ข้างหลังคำคุณศัพท์ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าถามว่าพี่สาวกับน้องสาว ใครน่ารักกว่ากัน อืม ฉันคิดว่าน้องสาวน่ารักกว่านะ แต่น่ารักกว่าแค่นิดเดียวเท่านั้น
妹妹比姐姐可爱一点儿。妹妹比姐姐可爱一点儿。
แปลว่าน้องสาวน่ารักกว่าพี่สาวนิดหน่อย ตัวอย่างที่สิบสี่ค่ะ เด็กคนนี้เป็นฉวยป้าคือชอบเรียนมากเลยนะคะ ถ้าถามน้องว่าระหว่างเรียนกับเล่นอะไรสนุกมากกว่ากัน น้องก็จะตอบว่าเล่นสนุกกว่าแค่นิดเดียวเท่านั้นค่ะ ภาษาจีนพูดว่า
玩儿比学习好玩一点儿。玩儿比学习好玩一点儿。
ตัวอย่างต่อไปค่ะ ร้านอาหารมีสองชั้นนะคะ เปรียบเทียบชั้นหนึ่งกับชั้นสองว่าชั้นสองเนี่ยมีคนมากกว่านิดหน่อย ภาษาจีนพูดว่า
二楼的人比一楼的人多一些。二楼的人比一楼的人多一些。
คนชั้นสองมากกว่าคนชั้นหนึ่งนิดหน่อยค่ะ เอาล่ะ สเต็ปต่อไปขอให้ทุกคนหายใจเข้าลึกๆนะคะ เพราะว่าเราจะมาเปรียบเทียบคำกริยากันแล้ว ตรงนี้จะเริ่มยากขึ้นนิดนึงแล้วค่ะ หากเราต้องการเปรียบเทียบกริยาไม่ใช่คำนามนะคะ ดูว่ากริยาของ A กับกริยาของ B เป็นอย่างไร ถ้าเป็นประโยคภาษาไทยยกตัวอย่างเช่น ฉันวิ่งเร็วกว่าเธอ เธอร้องเพลงเพราะกว่าฉัน เป็นต้นนะคะ เราจะเริ่มจากกริยาที่ไม่มีกรรมก่อนค่ะ รูปแบบประโยคตั้งต้นยังเหมือนเดิม คือ A 比 B ตามด้วยคำคุณศัพท์ แล้วเปรียบเทียบกริยาของ A กับ B แล้วก็ใส่กริยาลงไปเลยค่ะ แต่ภาษาไทยกับภาษาจีนแตกต่างกันนิดนึงค่ะ คำคุณศัพท์ที่มาขยายกริยานะคะ ไม่สามารถติดกันได้โดยตรงค่ะ ต้องมีเตอะตัวนี้คั่นกลางเอาไว้นะคะ จึงได้เป็นแพทเทิร์นว่า A verb เตอะ B B ตามด้วยคำคุณศัพท์ค่ะ ซึ่งตัว verb กับเตอะสามารถวางไว้ข้างหลัง A หรือข้างหลัง B ก็ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ต้องการเปรียบเทียบกริยาเผาของทาและหวอว่าใครมั่นกว่ากันนะคะ อันนี้ก็จะเห็นว่าฉันวิ่งอยู่ข้างหลัง ฉันวิ่งช้ากว่าเขา ภาษาจีนคือ
我比他跑得慢。我比他跑得慢。
หรือจะพูดว่า
我跑得比他慢。我跑得比他慢。
ตัวอย่างต่อไปค่ะ ถึงเวลาตื่นแล้ว พี่สาวตื่นเร็วกว่า น้องชายตื่นทีหลังนะคะ เปรียบเทียบกริยาฉีที่แปลว่าตื่น ว่าใครตื่นเจ้าเร็วมากกว่ากันค่ะ
姐姐比弟弟起得早。姐姐比弟弟起得早。
หรือจะพูดว่า
姐姐起得比弟弟早。姐姐起得比弟弟早。
ตัวอย่างต่อไปค่ะ เปรียบเทียบหวังเซียนเซิงกับหม่าเซียนเซิง คำกริยาคือ ทำงานกงจั่ว คำคุณศัพท์คือ จริงจัง เริ่นเจิน เราสามารถพูดได้สองแบบค่ะ คือ
王先生工作的比马先生认真。王先生工作的比马先生认真。王先生比马先生工作的认真。王先生比马先生工作的认真。
เอาล่ะ มาดูคำกริยาที่มีกรรมบ้างค่ะ รูปแบบตั้งต้นเดิมคือ A 比 B ตามด้วยคำคุณศัพท์ เราก็ใส่กริยากับกรรมลงไปเลยค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะว่าคำคุณศัพท์ที่จะมาขยายคำกริยานั้น ไม่สามารถวางติดกันได้โดยตรง ต้องมีเตอะมาขยายด้วยนะคะ ดังนั้นเราจึงต้องใส่ verb เบิ้ลไปอีกครั้งหนึ่ง ตามด้วยเตอะจึงออกมาเป็นรูปแบบนี้ค่ะ ประธาน A ตามด้วย verb กรรม เบิ้ล verb อีกทีหนึ่ง ตามด้วยเตอะปี ประธาน B และคำคุณศัพท์ค่ะ ในประโยคที่กริยามีกรรมนะคะ ต้องระวังว่าเราจะวาง verb กรรม verb เตอะเอาไว้ข้างหลัง A เท่านั้นนะคะ จะไม่วางไว้ข้างหลัง B ค่ะ เหตุผลนะคะว่าทำไมเขาถึงไม่วางเอาไว้ข้างหลัง B ก็เพราะว่าถ้าเราวางไว้ข้างหลัง B เนี่ย มันมีทั้งกรรม มีทั้ง verb เบิ้ลมาอีกตัวหนึ่ง ประโยคข้างหลัง B เนี่ยมันมันยาวเกินไปนะคะทำให้ตัวปีกับ adjective เนี่ยมันค่อนข้างห่างไกลกัน ก็จะทำให้รูปแบบประโยคนี้ค่อนข้างงงๆนะคะ คนจีนก็เลยจะไม่พูดแบบนี้กันค่ะ เอาล่ะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ฉันว่าฉันร้องเพลงเพราะแล้วนะ แต่ว่าเธอช่างเกอร้องเพลงห่าวทิ้ง เพราะกว่าฉันอีก เราสามารถพูดเป็นภาษาจีนได้ว่า
你唱歌唱得比我好听。你唱歌唱得比我好听。
ตัวอย่างที่ ยี่สิบ น้องชายกับพี่สาวกำลังวาดรูปเล่นกันค่ะ เปรียบเทียบคำกริยานะคะ คือ 画画ใครสามารถวาดได้ สวย หรือเพี้ยวเลี่ยงมากกว่ากัน
姐姐画画画得比弟弟漂亮。姐姐画画画得比弟弟漂亮。
ตัวอย่างต่อไปค่ะ ผลสอบออกแล้ว ไมเค่อกับต้าเว่ย มาดูคะแนนสอบกันนะคะ แล้วลองเปรียบเทียบดูว่าข่าวชื่อของใครหาวกว่ากันค่ะ
麦克考试考得比大卫好。麦克考试考得比大卫好。
ต่อไปเรามาดูรูปแบบประโยคปฏิเสธบ้างนะคะ กลับมาที่การเปรียบเทียบระหว่างคำนาม A กับคำนาม B อีกรอบหนึ่งนะคะ แพทเทิร์นเดิมเลยคือ A 比 B ตามด้วยคำคุณศัพท์ค่ะ เช่น พี่สูงกว่าน้อง A และถ้าเราต้องการพูดประโยคปฏิเสธล่ะ ว่าน้องไม่สูงเท่าพี่ จำไว้นะคะว่าเราจะไม่ใช้คำว่าปู้ปีค่ะ แต่จะใช้คำว่าเหมยโหย่แทนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เปรียบเทียบความสูงระหว่างพี่ชายกับน้องสาวค่ะ ใครสูงกว่ากันนะคะ ก่อนหน้านี้เราเรียนไปแล้วนะคะว่า
哥哥比妹妹高。
หากทำเป็นรูปแบบประโยคปฏิเสธจะได้ว่า
妹妹没有哥哥高。妹妹没有哥哥高。
แปลเป็นไทยคือ น้องสาวสูงไม่เท่าพี่ชายค่ะ หากต้องการเปรียบเทียบคำกริยานะคะ ใช้คอนเซปต์เดียวกันเลยค่ะ ยกตัวอย่างเดิมนะ ต้องการเปรียบเทียบวอกับท่า ว่าใครเผาได้ไขว้กว่ากันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ลองใช้ประโยคปีจะได้ว่า
他跑得比我快。
เปลี่ยนเป็นรูปแบบประโยคปฏิเสธใช้เหมยโยแทนค่ะ
我跑得没有他快。我跑得没有他快。
ตัวอย่างต่อไปนะคะ อันนี้เป็นคำกริยาที่มีกรรมค่ะ เปรียบเทียบการสอบระหว่างไมเคิลกับต้าเว่ยเหมือนเดิมนะคะ ข่าวชื่อของใครห่าวกว่ากัน หากใช้ประโยคปีจะได้ว่า
麦克考试考得比大卫好。
และถ้าเปลี่ยนเป็นประโยคปฏิเสธต้องใช้เหมยโยค่ะ
大卫考试考得没有麦克好。大卫考试考得没有麦克好。
สรุปแกรมมาเปรียบเทียบที่เราเรียนทั้งหมดในวันนี้ มีทั้งหมด เจ็ด ประโยคตามนี้ค่ะ สังเกตพื้นฐานนะคะว่าจะมาจาก A B B adjective เหมือนกันหมดเลย แล้วเราก็ใส่ตัวขยายไปค่ะว่า ยิ่งกว่า มากกว่า กว่านิดหน่อย หรือว่าจะใส่คำกริยาเข้าไปก็คือจะเป็นตามนี้เลยนะคะ สุดท้ายนะคะ ก่อนจบบทเรียนในวันนี้ เรามาทบทวนกันดีกว่าโจทย์คือให้เรียงประโยคให้ถูกต้องค่ะ มีทั้งหมด สาม ข้อด้วยกันนะคะ ในคลิปนี้จะมีเวลาให้แค่ ห้า วินาที ถ้าใครต้องการเวลาคิดมากกว่านี้ สามารถกด pause ได้เลยนะคะ
这件衣服比那件漂亮得多。这件衣服比那件漂亮得多。麦克比我跑得快五分钟。麦克比我跑得快五分钟。
泰国的冬天没有上海冷。泰国的冬天没有上海冷。
เอาล่ะ บทเรียนในวันนี้จบลงแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์ในการเรียนในวันนี้นำไปใช้พูดหรือว่านำไปสอบได้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ